สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุนะคะ คุณสุวันนี้ ถักตัวไอ้ดอกซ่อนกลิ่นเนี่ย พอดีไหมหมดม้วนหนึ่งได้ประมาณนี้นะ ไหมหมดคุณสุก็จะมาสาธิต วิธีการที่คอฟางเนี่ย เราจะถักขึ้นมาแบบไหนนะคะ เอาล่ะ เพราะว่ารับปากเพื่อนไว้ เราเอา marker เนี่ยเกาะตรงที่แยกแขนไว้นะคะ เกาะตรงที่แยกแขนไว้ สี่มุม แต่ถ้าจำได้ก็ไม่ต้องเกาะเนาะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็เกาะไว้ เพราะบางครั้งเขาทำให้เราลืมเนาะ เกาะไว้ สี่มุมนะคะ เกาะไว้ตรงแยกนะคะ จะเกาะไว้ เกาะไว้ตอนนี้เราก็ เริ่มถัก เตรียมไหมเตรียม ไหมม้วนใหม่ แค่เรา นั่นไม่อยากนะเราก็เกาะตรงนี้เลยก็ได้แต่ตอนนี้ คือมันไม่ตรง นี้คุณสุก็จะเอาตรงนี้เลยนะคะ จัดระเบียบนิดนึง สุก็จะเอาตรงมุมนี้เลย ผูกใหม่ได้นะคะ เพราะว่าทางนั้นเราก็ ผูกปมนี้ก็ได้ แต่สุอยากถักตรงแยกมุมเลย สุก็เลยต้องผูกใหม่ ผูกใหม่ก็ดีค่ะมันจะไม่ได้มีปม นะคะโอเค ทีนี้เราก็ มาขึ้นเป็นมุมเป็นแยกเหมือนเดิมโซ่สามนะคะ เสาสองเสากั้นด้วยโซ่สองเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็เสาสองเสา ทำเหมือนกันแต่สลับกันนะคะ ทำเหมือนกันแต่สลับกัน พอเสร็จแล้วเราก็ ทำเนี่ยโซ่เนี่ย แต่ตอนนี้ เราจะทำ เป็นคอสองคอนะคะ ลองโซ่ เอาโซ่สามก่อนแล้วกันเนาะ โซ่สามก่อน ลงตรงนี้ โซ่สาม โซ่สามก่อนเนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีเว้นนะคะลงทุกช่อง ประมาณนั้น เดี๋ยวเราก็ ถักไปเรื่อยๆก่อนเนาะ โซ่สามลงช่องเสาสองเสา ถักไป คุณสุก็ ถักไปดูไปนะคะก็ไม่ได้ว่ามา มีอะไรตายตัวหรือว่าแพทตายตัว คุณสุก็ถักไปดูไปว่ามันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราถัก ให้มันรอบคอเรานะคะ เรามาดูกันว่า พอชนแล้วแถวที่สองทำไงเนาะ เอางี้แล้วกันเนาะ คง เราไม่ต้องอัด เยอะเพราะว่าคุณสุไม่ได้มี โน้ตบุ๊ก ตัดต่อนะคะตามหลักต้อง ตัดต่อจนเสร็จนะคะ สุเลยต้องอัดเยอะๆเดี๋ยวมีกระตังแล้วค่อยซื้อโน้ตบุ๊กเนาะ ตัดต่อให้มันเป็นงานเรียบร้อย ตอนนี้งานยังไม่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกัน จบตรงนี้เนาะ เราถักมาถึงลืมถักมาถึงแยกเนี่ยพอถึงแยกนี้เราก็ทำเหมือนเดิม ทำเป็นแยกนะคะ ทำเป็นแยกตรงที่เรา marker ไว้นะคะ สาเหตุที่เรา marker เพราะเรากลัวหลงนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักให้ถึง marker นะคะ อัดให้ถึง marker เอาวิดีโอก็ยังไม่ได้ยาวมาก เสาสองโซ่สาม ที่จริงเราทำเสาสามโซ่สองก็ได้นะคะ เสาเนี่ย แล้วก็ทำเสาสองก็ได้ ก็จะสวยเหมือนกัน แล้วก็ฐานให้หนาหน่อยอะไรเงี้ย แต่ในสุดได้ทำไปแล้ว ทำไปแล้วก็เลยขี้เกียจเลย เพิ่งคิดออก คือลองหลายๆแบบได้นะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ลอง ต้องแยกใช่ไหมคะทำไมเราถึง marker เรา กลัวลืมไง marker ก็ข้ามตาหนึ่ง เราถักเงี้ยเราถักเงี้ยบนไป ตรงช่วง marker ช่วงไอ้แยกแขนเราเว้นตาหนึ่ง นอกนั้นก็ ลงไปทุกเสา ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเรื่อยโอเคเดี๋ยวไงก็ค่อยดูต่อนะคะ